สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาว เป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์โหราศาสตร์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 3 ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน เคลียร์ปัญหาได้ เตรียมตัวเปลี่ยนงานหรือเริ่มใหม่ เตรียมเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะ การเงินก็เคลียร์หนี้สินได้ ปัญหาการเงินส่วนตัวก็เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี ความรักถ้าคนโสดก็เตรียมมีคนใหม่ได้อีกไม่นาน เพราะใจสบายแล้ว มีความสุขกับการอยู่คนเดียว มีพื้นที่ส่วนตัวก็มีความสุขดีนะคะ ถ้าคนมีคู่แล้วก็ไม่มีเรื่องปิดบังต่อการมีปัญหาก็สามารถพูดคุยเคลียร์กันได้นะคะ สุขภาพก็ระวังโรคหวัดโควิด -19 แต่รักษาให้หายได้ค่ะ โชคลาภก็ยังไม่มีโชคนะคะ ระวังจะหมดตัวนะคะ รองวดต่อไปค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน การมีเจตนาดีในการตรวจสอบข้อมูลเพื่อหาปัญหาที่แท้จริง มีการตรวจสอบบัญชี การทำงานต้องเข้าอกเข้าใจกัน การเงินก็จะทำสภาพการเงินและบัญชีให้โปร่งใสก็จะมีเงินเก็บนะคะ จะพบว่าจะมีทรัพย์สินอยู่ ความรู้เฉพาะทางช่วยทำเงินได้นะคะ ความรักถ้าคนโสด ก็เพราะว่าเรารู้และเข้าใจตัวเองดี ก็จึงเสาะหาคนที่ต้องการอย่างรอบคอบ พบผู้รับฟังที่ดีหรือเป็นผู้รับฟังกับใครได้ ถ้าคนมีคู่แล้วก็จะเข้าอกเข้าใจกันได้ดี หากคิดอย่างมีสติและเป็นกลาง ไม่อคติต่อกัน อาจจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ สุขภาพก็ระวังหัวใจ ปอด ระบบอวัยวะภายในท้อง อาจจะได้ฝากครรภ์นะคะ โชคลาภก็มีโชคนะคะ จะได้จากผู้หญิงนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร การงาน จะเป็นการร่วมหุ้น ร่วมงานใหม่ การเริ่มงานใหม่ ปิดการขายได้สำเร็จ เรื่องงานดี ทำอย่างเปิดเผย มีการสื่อข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับงานแต่งงานมงคล ความรัก คู่รัก การเงินก็ดีนะคะ มีจ่ายแต่ก็มีได้หมุนเวียน ทำดีๆก็จะได้กำไรนะคะ มีหุ้นส่วนหรือคนรักช่วยเหลือกันได้ เป็นช่วงที่เงินสะพัดเข้าออก เยอะนะคะ ความรัก ถ้าคนโสด อยากมีคู่ อยากเจอคนที่ใช่ คนที่แต่งด้วย คุยกับใครก็หวังแต่งงาน เจอคนที่เหมาะสมดี มีโอกาสเจอคนที่ใช่ ส่วน มีโอกาสเจอคนที่ใช่ได้สานต่อความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคนมีคู่แล้ว ก็ได้แต่งงานได้มั่นหมาย เปิดตัวแฟนเป็นที่รู้เห็นทั่วทุกคน คบกันอย่างถูกต้องตามประเพณี สุขภาพก็แข็งแรงดี กำลังวังชาดีแบบหนุ่มสาว มีคนดูแลห่วงสุขภาพ โชคลาภก็มีโชคนะคะ จะได้จากคนรักหรือคู่ครองค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธ การงาน จะมีหุ้นส่วนเป็นเพื่อนสนิทหรือพี่น้อง ทำอะไรลำบากเพราะต้องเกรงใจกัน มีการเมืองพัวพัน ต้องอาศัยความสามัคคี การเงิน เงินก็ไม่คล่องตัว มีภาระผูกพันให้รับผิดชอบ ระวังการค้ำประกันใช้หนี้แทนเพื่อน เงินพอใช้ถูๆไถๆไปได้ ระวังเพื่อนยืมเงินนะคะ ความรักถ้าคนโสดก็จะคุยมากกว่าหนึ่งคน คุยเล่นๆ แต่บริหารจัดการไม่ง่าย มีความเกี่ยวพันกัน ถ้าคนมีคู่แล้วก็จะเป็นรักสามเศร้า รักพัวพันกันมากกว่าสองคน อาจจะก้าวไปข้างหน้าได้ช้า ตัดสินใจทำอะไรได้ยาก แต่ก็มีความสุขดีแบบเด็กๆนะคะ สุขภาพก็ระวังขาการเดิน การเคลื่อนตัวไม่สะดวก โชคลาภก็จะได้จากเพื่อนฝูงนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสการงาน งานที่ต้องพึ่งพาการออนไลน์เป็นหลัก ทำงาน 7 วัน 24 ชั่วโมง ต้องพร้อมทำงานไม่มีหยุด จะมีพันธะภาระผูกพันกับออนไลน์นะคะ การเงินก็ระวังติดพนันออนไลน์ โดนมิจฉาชีพออนไลน์ หรือทำผิด หรือเสียเงินกับโลกออนไลน์ เสียเงินกับเกม กับคนในเน็ต ความรักถ้าคนโสดก็ระวังเจอคนไม่ดีบนโลกออนไลน์ อาจจะคุยหลายคนแชทหลายคนวุ่นวายพันละวันไม่มีความเป็นส่วนตัว ถ้าคนมีคู่แล้ว ก็ระวังคนรักติดพนันออนไลน์ ติดออนไลน์ให้โทษ ต่างคนก็ต่างก้มหน้าไม่พูดจากัน จนความสัมพันธ์ผิดธรรมชาติ สุขภาพก็ระวังโรคจากการใช้โทรศัพท์มือถือใช้อินเทอร์เน็ตมากไปจิตใจไม่นิ่งวอกแวกใจร้อนกระวนกระวายขาดสมาธิ โชคลาภก็จะได้จากการเล่นออนไลน์การพนันออนไลน์แต่ก็ไม่มากนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์การงาน ถ้ามีงานที่มีข้อเสนอสูงก็ให้ระวังนะคะ ระวังอย่าเพิ่งร่วมหุ้นร่วมลงทุนทำงานมิจฉาชีพฉ้อโกงทำบ่อนการพนัน อาจจะใช้กิเลสล่อนะคะ การเงินก็ระวังการลงทุนผลตอบแทนสูงจะเจ็บและขาดทุน อาชีพปล่อยกู้ดอกเบี้ยสูง โดนหลอกลงทุนรับจดจำนอง การตบทรัพย์นะคะ ความรัก ถ้าคนโสดก็มีคนเอากิเลสมาล่อเราให้ระวังและระวังอย่าไปหลอกใคร จะสร้างเวรสร้างกรรมให้ตนเอง ถ้าคนมีคู่แล้วก็ระวังชีวิตคู่จะเจอล่อลวง โดนชวนเข้าแชร์ลูกโซ่ ธุรกิจที่ไม่โปร่งใส โฆษณาเกินจริงทำให้ครอบครัวมีปัญหา คนในครอบครัวอาจจะเสียรู้เสียทรัพย์ติดพนันมัวเมาพนันออนไลน์ สุขภาพก็ระวังแผลในปากปัญหาช่องปากโรคจากเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ โชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์การงาน จะเป็นงานสื่อสารมวลชน งานที่เป็นสื่อกลาง งานต้องเดินทาง ได้รับข่าวเรื่องงาน เจรจาสำเร็จ เลิกขัดแย้ง อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับการบินนะคะ การเงินก็มีเหตุให้ใช้เงินเพื่อการเดินทาง การเจรจาการสื่อสาร โอนเงินทางไกล โอนเงินให้ที่บ้าน มีพอใช้ไม่ลำบาก ความรักถ้าคนโสดก็มีความสุขดี ไม่มีวันลืมรักเก่าได้ ถ้าคนมีคู่แล้วอาจจะได้ลูกสองคนหรือได้ลูกแฝด รักกันซื่อสัตย์ต่อการติดแฟน แม้ตายจากเลิกจากก็ไม่มีใครใหม่ ผลัดกันดูแลลูกนะคะ สุขภาพก็จะได้รับข่าวดีเรื่องสุขภาพ ได้อยู่ที่ปลอดโปร่งก็จะดีนะคะ ต้องอยู่ที่อากาศถ่ายเทมากๆ อย่าอยู่ที่อุดอู้คับแคบนะคะ โชคลาภก็มีโชคนะคะ แต่ก็ไม่มากค่ะ จะได้จากการเดินทางนะคะ